สวัสดีครับ ผมเอ ปรรณวิสิตจาก DSC LiveU Thailand วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องระบบส่งสัญญาณภาพและเสียงระยะไกล ผมเชื่อว่าหลายท่านคงเคยได้ยินเรื่องระบบส่งสัญญาณภาพและเสียงระยะไกลมาแล้วบ้าง แต่จริงๆแล้วองค์ประกอบหลักๆของระบบส่งสัญญาณภาพและเสียงระยะไกลนั้น ประกอบด้วย สาม ส่วนหลักๆ ได้แก่ เครื่องส่ง Transmitter สอง เครื่องรับ Receiver ผมเชื่อว่าเครื่องส่งและเครื่องรับ สอง ข้อนี้หลายท่านคงเคยได้ยินคุ้นหูอยู่แล้ว เครื่องส่งทำหน้าที่ส่ง เครื่องรับทำหน้าที่รับ แต่อีกองค์ประกอบที่สำคัญที่เราไม่ค่อยได้คำนึงถึงเท่าไหร่ก็คือตัวกลางในการส่งสัญญาณ หรือบางทีเราจะเรียกว่ามีเดีย ส่วนนี้เป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่ใช้ในการกำหนดว่าเราจะใช้เครื่องส่งและเครื่องรับประเภทอะไรบ้าง ที่ผ่านมาการส่งสัญญาณภาพและเสียงระยะไกล เราจะนิยมเลือกใช้ตัวกลางในการส่งสัญญาณภาพแบบไร้สาย เนื่องจากความสะดวกและความคล่องตัวในการใช้งาน ซึ่งได้แก่การส่งระบบสัญญาณภาพและเสียงผ่านคลื่นวิทยุ ผ่านพวก Radio Frequency เราสามารถเลือกส่งผ่านได้ทั้งแบบ ยู เอช เอฟ Microwave ซึ่งการส่งสัญญาณแบบนี้มีได้ทั้งแบบที่ส่งตรงระหว่างเครื่องส่งไปยังเครื่องรับ หรือส่งผ่านตัวทวนสัญญาณหรือที่เรียกว่า Repeater ยกตัวอย่างของการส่งผ่าน Repeater ก็ได้แก่การส่งสัญญาณผ่านดาวเทียม อย่างไรก็ตามการส่งสัญญาณประเภทนี้ก็มีข้อจำกัดอยู่หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องส่งที่มีขนาดใหญ่ แล้วอุปกรณ์ต้องมีการติดตั้งประจำที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ทำให้ไม่สะดวกในการที่เราจะทำคอนเทนต์หรือการส่งสัญญาณภาพแบบ on the move รวมถึงข้อจำกัดที่ว่าต้องมีช่างผู้ชำนาญการในการติดตั้ง ใช้เวลาในการติดตั้งนาน สถานที่ติดตั้งต้องชัดเจน ประเด็นเหล่านี้เป็นข้อจำกัดทางด้านเทคนิค อีกส่วนหนึ่งคือข้อจำกัดในเรื่องค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ ซึ่งค่าใช้จ่ายในการดำเนินการของการส่งสัญญาณภาพและเสียงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นไมโครเวฟหรือไม่ว่าจะเป็นดาวเทียม จะมีค่าดำเนินการที่ค่อนข้างสูง อุปกรณ์ที่ใช้ทั้งเครื่องส่งและเครื่องรับ ก็จะมีราคาค่อนข้างสูงด้วยทำให้การส่งสัญญาณภาพและเสียงระยะไกลถูกจำกัดใช้งานเฉพาะกับกลุ่มที่มีความพร้อมเช่นสถานีโทรทัศน์ใหญ่ๆ ที่สามารถเช่ารถดาวเทียมหรือมีรถดาวเทียมของตัวเองในการส่งสัญญาณได้ครับจากที่ผมได้กล่าวขึ้นไปข้างต้น จะเห็นได้ว่ามีข้อจำกัดอยู่หลายเรื่องเลย ในเรื่องของการส่งสัญญาณภาพและเสียงที่ผ่านมา แต่ปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีของ ไอ พี เทคโนโลยี และโครงข่ายเคลื่อนที่โทรศัพท์มือถือที่ค่อนข้างครอบคลุมและมีความรวดเร็วในการส่งสัญญาณทำให้ เราสามารถส่งสัญญาณภาพและเสียง จากที่ไกลๆ จากที่ไหนก็ได้ โดยไม่มีข้อจำกัดจากที่ผมได้กล่าวมาแล้ว ยกตัวอย่างเช่นอุปกรณ์ Uplink สามจี สี่จี อย่างเช่นตัว LiveU นะครับ ซึ่งเป็นตัว Transmitter ตัวหนึ่งที่สามารถส่งสัญญาณภาพผ่านโครงข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ สามจี สี่จี รวมถึง Wi-Fi และ โครงข่ายอาจจะเป็นดาวเทียมได้ด้วย อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่เข้ามาช่วยทำให้การส่งสัญญาณภาพและเสียงระยะไกลสามารถทำได้ดีขึ้น โดย LiveU จะทำการส่งสัญญาณภาพจากพื้นที่ไกลๆ ผ่านโครงข่ายโทรศัพท์มือถือกลับมายังเครื่องรับหรือ Receiver ที่ตั้งอยู่ที่สถานี ซึ่งจะช่วย ลดข้อจำกัดต่างๆที่ผมได้กล่าวมาแล้วข้างต้น ครับ จากที่บอกแล้วคือเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาขึ้น LiveU สามารถเข้ามาช่วยให้สามารถทำคอนเทนต์ได้หลากหลายไม่จำกัดและไม่ถูกกำหนดในเรื่องของพื้นที่ ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีที่มีการแข่งขันกีฬาที่มีการเคลื่อนที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิ่งมาราธอนนะครับ หรือแม้แต่การ ขี่จักรยานทางไกล การแข่งขันกีฬาพวกนี้ที่ผ่านมาค่อนข้างมีข้อจำกัดในการที่จะส่งสัญญาณภาพในการติดตามนักกีฬา แต่ปัจจุบันถ้ามีอุปกรณ์ LiveU เข้ามา สามารถที่จะส่งสัญญาณภาพตามติดการแข่งขัน ตามติดนักกีฬาคนโปรดของท่านได้ตลอดเวลา โดยไม่มีข้อจำกัดในเรื่องสถานที่ อันนั้นเป็นตัวอย่างหนึ่งในการนำเทคโนโลยีของ LiveU มาใช้งาน อีกตัวอย่างหนึ่งในการที่มีข่าวเรื่องของการชุมนุมหรือม็อบต่างๆ ผู้สื่อข่าวก็สามารถนำอุปกรณ์ LiveU เข้าไปถ่ายทอด ถ่ายทอดบรรยากาศสดจากในม็อบหรือในพื้นที่ชุมนุมกลับเข้ามาที่สถานีได้ โดยสัญญาณภาพยังคงไว้ถึงคุณภาพที่ความคมชัดสูง อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งในการที่จะนำเข้ามา ประยุกต์ใช้ในการส่งสัญญาณภาพระยะไกล โดยใช้อุปกรณ์ LiveU ปัจจุบันพัฒนาขึ้นค่อนข้างมาก จากเดิมที่เคยรองรับ สองจี ซี ดี เอ็ม เอ ปัจจุบัน LiveU สามารถรองรับได้ถึง สามจี สี่จี และ ห้าจี ซึ่ง ห้าจี ของ LiveU ตอนนี้เป็น Native ห้าจี คำว่า Native ห้าจี คือหมายความว่าสามารถได้ bandwidth สูงสุดที่สามารถทำได้ของ ห้าจี เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นรายแรกๆที่สามารถรองรับเทคโนโลยี ห้าจี ได้ ในปัจจุบันในประเทศไทย LiveU เองก็รองรับการใช้งาน ห้าจี แล้วด้วยเหมือนกัน หากท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ และกลับมาพบกับผม เอ ปรรณวิสิต DSC LiveU Thailand ในคลิปถัดไปนะครับ